สวัสดีแฟนข่าวเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านทุกคนกันครับเรามาดูข่าวเลสเตอร์ในช่วงเช้าของวันที่ 22 กรกฎาคมกันดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้กันเลย เลสเตอร์ซิตี้เซาแธมป์ตันและก็เบิร์นลีย์สนใจจะคว้าตัวแอชลีย์ แมตแลนด์ไนท์ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเดอะฟ็อกนะผมนักจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นั้นและก็เซาแธมป์ตันและก็เบิร์นลีย์เป็นหนึ่งใน3สโมสรที่สนใจจะเซ็นสัญญากับทางแอชลีย์ แมตแลนด์ไนท์กองกลางของทางอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งไซมอนสโตนนักข่าวของทาง BBC ได้กล่าวไว้ ซึ่งนักเตะวัย3ปีรายนี้ใช้เวลาในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้วเนี่ยยืมตัวกับทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนหลังจากพยายามดิ้นรนเพื่อรักษาช่วงเวลาปกติภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้า เมื่อเหลือสัญญาอีก2ปีในถิ่นเดอะกันเนอร์นะฮะก็พร้อมจะลงโทษการขายเขาในขณะที่พวกเขาต้องการชดใช้เงินทุนสำหรับการเซ็นสัญญาฉบับใหม่ที่จะเกิดขึ้นหน้าบอลนี้ โดยเดอะฟ็อกและเดอะเซนนั้นกระตือรือร้นที่จะเซ็นสัญญากับทางแมตต์แลนไนท์แบบยืมตัวในช่วงเดือนมกราคมพวกเขากลับมาวิ่งเพื่อจะเซ็นสัญญากับทางเบิร์นลี่ของทางชอนไดกันอีกครั้ง โดยทางมุมมองของทางสื่อต่างประเทศนะผมได้บอกว่าแมตต์แลนไนท์นั้นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางจากการค้าขายแต่เขาลงเล่นเกือบจะ 90% แล้วของเกมให้กับทางเดอะกันเนอร์ในตำแหน่งฟูลแบ็กและก็วิงแบ็ก นักบุญสนใจที่จะยืมตัวเขาในช่วงเดือนมกราคมแต่พวกเขาก็ถือว่าเล่นเป็นฟูลแบ็กเท่านั้นด้วยเหตุนี้เองแมตต์แลนไนท์จึงปฏิเสธพวกเขาไปในขณะเดียวกันนะผมเดอะฟ็อกเนี่ยก็กระตือรือร้นในการที่จะให้บริการของเขาเช่นเดียวกันแต่เดอะกันเนอร์ปฏิเสธข้อเสนอ เนื่องจากอดีตแข้งของพวกเขากำลังแข่งขันในศึกฟุตบอลยุโรปนั่นเอง โดยทั้งสองสโมสรได้ฟื้นความสนใจของพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้และดูเหมือนว่าเบิร์นลีย์นั้นได้เข้าร่วมการแข่งขันสำหรับทางมิดแลนด์ไนท์คนนี้อีกด้วยนะ ซึ่งทางเดอะฟ็อกนั้นดูเหมือนว่าจะเป็นตัวเลือกที่ทำกำไรได้มากที่สุดแล้วสำหรับทางแมตต์แลนด์ไนท์ด้วยแรงดึงดูดของฟุตบอลยูโรปาลีกแต่เขาต้องการรับรองเวลาเล่นเกม โดยสโมสรนั้นได้รับการคุ้มครองเป็นอย่างดีในตำแหน่งฟูลแบ็กทั้งสองในขณะที่สามารถพูดได้เหมือนกันได้เลยว่าเกี่ยวกับกองกลางของพวกเขาหลังจากการซื้อปูบาคารีซูมาเล่มาแล้ว ดังนั้นนักบุญและก็เดอะคาร์เรตนะฮะจึงดูเหมือนจะเป็นคู่แข่งกันอย่างแท้จริงสำหรับล่าลายเซ็นของเขา และสามารถดึงชาวอังกฤษรายนี้เข้ามาร่วมสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ได้ ซึ่งทางฝั่งเดอะกันเนอร์ปฏิเสธการเสนอราคา 20 ล้านปอนด์จากทางวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์เมื่อปีที่แล้วพวกเขาสามารถลงโทษการซื้อขายของพวกเขาในราคาที่ใกล้เคียงกันในหน้าร้อนนี้ ซึ่งแมตต์ไนท์คนนี้ลงเล่นในศึกฟุตบอลอังกฤษไปแล้ว ถึง 79 นัดกันเลยทีเดียวนะ เลสเตอร์ใกล้จะเซ็นสัญญากับอดีตกองหลังลิเวอร์พูลคนนี้แล้วซึ่งจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีสุดสำหรับทางโรเจอร์เลยนะ โดยงานนี้ในทวีตล่าสุดนะผมบรูดี้กาเลตนะฮะนักข่าวชาวอิตาลีได้กล่าวมาว่าเลสเตอร์ซิตี้นั้นใกล้ที่จะเซ็นสัญญากับอดีตนักเตะลิเวอร์พูลและก็โอซานคาบักปราการหลังของชาเก้04คนปัจจุบันในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งเป็นที่เข้าใจกันว่าสุนัขจิ้งจอกสยามได้ตกลงค่าตัวประมาณราว8ล้านปอนด์เพื่อนำตัวเซ็นเตอร์แบ็กชาวตุรกีกลับมายัง King Power Stadium ก่อนจะเริ่มแคมเปญกันอีกครั้ง โดยคาบักคนนี้ทุ่มทุนนะในฟุตบอลอังกฤษเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งคาบักคนนี้ถูกยืมตัวไปเล่นที่แอนฟิลด์อย่างไรก็ตามเหตุในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้วเมื่อเขาเนี่ยพลาดสายตาและก็พลาดเกมสำคัญมากๆมาเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บนักเตะชาวตุรกีรายนี้เข้าร่วม 13 นัดให้กับทางหงส์แดงลิเวอร์พูลในฤดูกาลที่แล้วโดยได้รับใบเหลือง 4 ใบจากการแข่งขันต่างๆอย่างไรก็ตามนั้นพ่อหนุ่มคนนี้ก็ได้รับเครดิตสำหรับค่าเฉลี่ย 2.1 ครั้งในการมง 1.3 ครั้งในการสกัดและก็ 3.0 ครั้งต่อการเคลียร์บอลต่อ 90 นาทีในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเขาจังจ่ายบอลค่อนข้างจะดีจากแดนหลังโดยพิจารณาจากอัตราการจ่ายบอลสำเร็จอยู่ที่ 88.7% ได้ข้อมูลนี้มาจากทาง whoscore.com นั่นเองซึ่งคาบักนั้นต้องการการแข่งขันอย่างสม่ำเสมอระดับสูงสุดนะถ้าเขาต้องการที่จะเป็นผู้เล่นระดับแนวรับในฤดูกาลที่จะถึงนี้การเข้าร่วมกับทางเลสเตอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้จะเป็นการเคลื่อนไหวที่ดีสำหรับเขาเพราะเขามีคุณสมบัติเพียงพอที่จะรักษาตำแหน่งฟุตบอลระดับท็อปได้ภายใต้การดูแลของแบรนดอน โรเจอร์นั่นเอง แล้วคาบักคนนี้จะเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีสำหรับทางเดอะฟ็อกจริงหรือไม่ ในวันของเขาเนี่ยคาบักคนนี้นะฮะสามารถเป็นกองหลังที่ไว้ใจได้ภายในครึ่งหลังของเขาเนื่องจากเขามักจะเข้าสกัดได้ดีซึ่งช่วยให้เข้าสกัดบอลสำคัญที่ด้านหลังเขาสามารถเคลียร์แนวรับได้เมื่อตกอยู่ในอันตรายจากการโดนแย่งตำแหน่งต่างๆแต่บางครั้งอาจจะขาดจังหวะในการฟื้นตัวเมื่อหลุดจากตำแหน่งในแนวรับของแนวรับอีกทีหนึ่ง หากผลงานในทีมของเขาเป็นอะไรที่ต้องทำนักเตะทีมชาติตุรกีรายนี้ก็ยังมีอนาคตที่สดใสในฟุตบอลยุโรปนะดังนั้นจิ้งจอกสยามจะทำได้ดีในการลงจอดให้กับเขาด้วยค่าตัวการรายงานประมาณ 8 ล้านปอนด์ในช่วงนอกฤดูกาลของเขา เขาจะเพิ่มคุณสมบัติที่จำเป็นอย่างมากกับทางแบ็คไลน์ของเลสเตอร์ซิตี้และสามารถทำหน้าที่เป็นผู้สืบทอดตำแหน่งที่ยอดเยี่ยมในระยะยาวให้กับทางจอห์นนี่อีแวนซึ่งใกล้ถึงจุดสิ้นสุดอาชีพการค้าแข้งของเขาแล้ว โดยกันนี้ตราบใดที่คาบาคนนี้สามารถหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บได้เขาก็คงจะมีโอกาสได้ลิ้มรสความสำเร็จที่ถิ่น King Power Stadium ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าดังนั้นเขาจะเป็นการสัญญาที่ยอดเยี่ยมสำหรับทางชุด East Midland ในช่วงหน้าร้อนนี้เนื่องจากเขานั้นจะช่วยผลักดันตำแหน่งท็อปโฟร์ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอีกครั้งในฤดูกาลหน้าให้กับพวกเรานั่นเอง เลสเตอร์ซิตี้เตรียมบุกถล่มแมนซิตี้ในเกมเวมบลีย์ โดยทั้งสองสโมสรมีกำหนดจะพบกันในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ในช่วงเดือนหน้า และก็เดอะฟ็อกนั้นจะนำเสนอข้อมูลล่าสุดจาก เอติฮัด สเตเดียม โดยการเตรียม pre-season ของทางแมนซิตี้นั้นเกิดความโกลาหลไม่ใช่น้อย หลังจากที่พวกเขาถูกบังคับให้ยกเลิกนัดกระชับมิตร pre-season ครั้งที่ 2 ของทีม โดยฝ่ายของทางเป๊ป กวาร์ดิโอลานั้นวางแผนที่จะทำให้เกมนี้มีมากกว่าแค่ความฟิตกับเจ้าหน้าที่ของเมือง โดยหวังว่าจะได้พบกับทางผู้บริหารของทรอย เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฝ่ายริกวันถูกซื้อโดยแชมป์ธุรกิจ แต่ทางรัฐบาลของอังกฤษนั้นได้วินิจฉัยมาว่าทุกคนที่จะกลับมาจากทางฝรั่งเศสต้องกักตัวเป็นเวลา 5 วัน นั่นทำให้การเดินทางไปที่โทรเยอร์ทำไม่ได้นะฮะ ซึ่งหมายความว่า แมนซิตี้นั้นมีเวลาจำกัดในการเตรียมตัวสำหรับการที่จะปะทะในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์กับทางเดอะฟ็อกที่สนามเวมบลีย์ในวันที่ 7 สิงหาคมที่ถึงนี้ โดยมีรายงานจากทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวมาว่าซิตี้นั้นพยายามหาทางแก้ไข ก่อนที่ถึงช่วงเวลาการแข่งขันในครั้งนั้น แต่ตอนนี้พวกเขายอมรับว่ามันไม่ใช่ทางเลือกแล้ว ไม่มีเกมใดที่วางแผนมาแทนที่ทำให้การเตรียมตัวก่อนที่ฤดูกาลใหม่จะมาถึงเป๊ป กวาร์ดิโอลานั้นตกอยู่ในความโกลาหลซะแล้ว ซึ่งข่าวดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่เด็กๆของเมืองถูกกักตัวไว้หลังจากการระบาดของโควิด -19 ในระหว่างการเดินทางในช่วง pre-season เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งได้รับการหวังมาว่าพวกเขาจะเล่นกับทางเปรสตันในวันอังคารนี้ โดยผู้เล่นอาวุโสหลายคนยังคงออกไป และไม่มีแผนสำหรับเกมเพิ่มเติมจนกว่าทางคอมมูนิตี้ชิลด์จะปะทะกับทางเดอะฟ็อกในช่วงต้นเดือนหน้าจะมาถึง อาสตันวิลล่าตั้งเป้าปีก 30 ล้านปอนด์ปาดหน้านักจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทางแข้งดังของทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนั้นเป็นหนึ่งในชื่อที่แฟนๆเดอะฟ็อกนั้นเสนอให้ว่าเป็นเป้าหมายที่จะเป็นไปได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อจะไปแทนที่เจงกิสอึนแดคนนั้นของทางฝั่งเลสเตอร์ของเรา ซึ่งมีรายงานมาว่าทางเลออนไบลี่นั้นถูกตั้งค่าตัวหรือค่าหัวเนี่ยในการประมูลจากทางแอสตันวิลล่าอยู่ที่ประมาณ 30 ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว ซึ่งแอสตันวิลล่านั้นเป็นคู่แข่งในศึกฟุตบอลในอังกฤษ ที่จะปาดหน้าซิตี้นะฮะที่จะเตรียมทุ่มเงินกว่า 30 ล้านปอนด์เพื่อจะคว้าตัวเลออนไบลี่ปีกตัวเก่งของทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นตามการรายงานจากทางสื่อต่างประเทศ ซึ่งทางเดอะฟ็อกนั้นกำลังมองหาตัวตายตัวแทนของนักเตะของเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากที่ทางเจงกิสอึนแดเตรียมจะย้ายไปโรม่าแบบถาวร โดยนักเตะทีมชาติตุรกีรายนี้ย้ายไปร่วมทีมมาร์เซย์แบบยืมตัวนั่นเอง มีหลายชื่อที่เชื่อมโยงกับทางการย้ายไปยังถิ่นคิงพาวเวอร์สเตเดียมในช่วงซัมเมอร์นี้ รวมไปถึงโดมินิโก ปราดีของทางซาซูโอโล และก็ฟรานเชสโก ไทกาของทางบาร์เซโลนาซึ่งได้เข้าร่วมกับทางวูฟด้วยเงินกู้ ซึ่งแฟนบอลบางคนแนะนำมาว่าสโมสรควรตั้งเป้าย้ายมาที่ไบลี่ดีกว่านะ โดยเหตุผลที่ส่วนหนึ่งทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเริ่มต้นฤดูกาลได้ดี และวิธีที่พวกเขานำเป็นจ่าฝูงของศึกบุนเดสลีกาเยอรมันจนกระทั่งพวกเขาเล่นกับทางไบเอิร์นมิวนิกในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาอยู่ในรูปแบบของ ที่มีลีออนไบลี่คนนี้ กับสโมสรแห่งนั้น ผมคิดว่าเขาดีเกินไปสำหรับทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและผมคิดว่าเขาสมควรได้รับฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกและถึงเวลาแล้วที่จะย้ายไปที่สโมสรอย่างทางเลสเตอร์ซึ่งเขาก็สามารถทำได้ ซึ่งรายงานต่างๆอ้างมาว่าเพื่อนร่วมทีมของมิดแลนด์เนี่ยกำลังมองหาการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้สำหรับนักเตะวัย3 ปีรายนี้เนื่องจากพวกเขาต้องการปรับปรุงด้วยการจบอันดับที่ 11 ของตารางคะแนนในฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งเบิร์นลีย์ทำประตูได้ทั้งหมด 15 ประตู และก็อีก 11 แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด 40 นัดในทุกรายการของทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเมื่อฤดูกาลที่แล้วโดยมีการกล่าวว่าพ่อหนุ่มคนนี้จะพร้อมสำหรับค่าธรรมเนียมประมาณ 30 ล้านปอนด์ถ้าเกิดว่าแอสตันวิลล่าจะยื่นหรือว่าเลสเตอร์จะยื่นก่อนก็แล้วแต่ว่าใครจะได้ไป และคลิปข่าวของทางเลสเตอร์ในช่วงเช้าของวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ให้กับผมกันด้วยครับ